อันยอง สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติตัวละครในเกม Rainbow Six Siege กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับฝ่ายบุกแล้วก็ฝ่ายป้องกันเหมือนเดิมสำหรับฝ่ายบุกนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคุณ hibana นั่นเอง คุณ hibana นะคะ ความสามารถของเขาจะเป็นเครื่องยิงระเบิดนะคะ ที่ยิงไปตรงแบบ reinforce อย่างเงี้ยแล้วก็กดปุ๊บแล้วมันก็จะระเบิดตุ้มคล้ายๆเทอร์ไมต์เลยทุกคน แต่ว่าเทอร์ไมต์เราจะต้องเข้าไปใกล้ใช่ปะเพื่อไปวาง แต่ hibana จะเป็นยิงจากระยะไกลนั่นเองนะแล้วก็ รูจะเล็กกว่านิดนึงนะ แต่ว่าสามารถยิงได้ 3 ครั้งด้วยกัน ความยากที่ 1 ความเร็ว 3 แล้วก็เกราะ 1 นั่นเองสำหรับอุปกรณ์ของคุณ hibana นะคะ ก็จะมีปืนไรเฟิลจู่โจม แล้วก็ปืนลูกซองเลือกเอาว่าจะใช้ยังไงนะ แล้วก็อาวุธรองมีเลือก 2 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมก็จะมีระเบิด stun ระเบิดแฟลชนะคะ หรือว่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือระเบิดสิ่งกีดขวางหรือว่า breach charge นั่นเอง มาดูที่การแต่งตัวของคุณ hibana ดีกว่า หน้าตาจริงๆของคุณ hibana จะเป็นอย่างนี้ทุกคน รอแป๊บหนึ่ง นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เจียวใส่ skin ให้นางเลยไม่เห็นหน้า นะเดี๋ยวไปดูชุดกัน ชุดเริ่มต้นจะเป็นชุดสีนี้นะจ๊ะ ออกจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็คาดสีเหลืองแบบนี้ แต่เจียวใส่ skin เจียวเลยใส่ skin แบบนี้ให้ เดี๋ยวรอดูกัน อันนี้คือครึ่งตัวนะ เจียวรู้สึกเจียวชอบ skin อันนี้มากกว่าต้นฉบับอะ นี่แล้วก็นี่จึ้งนึงเต็มตัว มา เดี๋ยวเรามาดูประวัติของคุณ hibana กัน ชื่อเจ้าหน้าที่นะคะคืออะไรชื่อยูมิโกะ อิมิกาวะนะคะ ชื่อเล่นก็คือคุณ hibana สังกัด SAT นะคะ เกิดเมื่อ 12 กรกฎาคม อายุ 34 ปีละ เกิดที่โตเกียวญี่ปุ่นที่ซุงินามินะคะ ความสูง 1.73 เมตรนะคะ น้ำหนัก 57 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ภูมิหลัง คิวโดคือการทำสมาธิ และระเบิดคือหนึ่งในวิธีทำสมาธิ hibana เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคการทหารและการแทรกแซงพื้นที่อันตราย และมีทักษะความเป็นผู้นำ เธอได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวในการฝึกฝนคิวโดตั้งแต่ยังเด็ก มีความสามารถในการประเมินสิ่งต่างๆได้ในเวลาเดียวกัน ทั้งเล็ง ควบคุม และท่าทางที่ลื่นไหล เธอได้รับการฝึกอบรมกับ CTUS ต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น SAS FBI SWAT และ GIGN hibana มีความสามารถทางยุทธวิธีหลายด้านที่หาจับตัวได้ยาก ซึ่งรวมถึงความช่ำชองในการโจมตีในที่แคบ เช่นรถบัส รถไฟ และเครื่องบิน ระหว่างที่เธอเรียนที่โรงเรียนตำรวจแห่งชาติ เธอได้รับฉายา hibana เนื่องจากอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่องของเธอ เธอพูดได้หลายภาษา และใช้อาวุธได้ทุกชนิด hibana ได้รับคัดเลือกจากหน่วยพิเศษของกรมตำรวจจังหวัดไอจิ ซึ่งเทคนิคและความสามารถพิเศษหลายอย่างทำให้เธอสามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว รายงานทางจิตวิทยา ผู้ชำนาญการ hibana เป็นคนที่มีความสามารถอย่างมาก มีเจ้าหน้าที่แค่ไม่กี่คนที่ได้รับคำชมมากเท่าเธอ เธอมีกลยุทธ์ที่ไหลเฉย ทุกคนจะขอกินน้ำแป๊บ โอเคมาแล้ว การสนทนาของเราสนุกมาก hibana มีวิธีเล่าประสบการณ์ของเธอได้อย่างลื่นไหล คนที่เดินทางมาจากทั่วโลก และได้เจอวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่เรื่องที่เธอชอบมากที่สุดก็คือบ้านเกิดวัยเด็กของเธอ เช่น ตอนที่พ่อของเธอกลับมาถึงบ้านจากการทำงานเป็นคนขายเนื้อ และแม่ของเธอไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านจนกว่าพวกเขาจะได้ฉีดน้ำล้างตัวพ่อของเขาที่สวม ภาพพ่อของเธอที่เปียกปอนเต้นเท้าเปล่าอยู่ท่ามกลางนั้น คือสิ่งที่ครอบครัวเธอชอบมากๆ ผมเองก็ชอบเรื่องนี้มาก ความทรงจำแบบนี้จะช่วยทำให้เราไม่ลืมอดีต และผมสงสัยว่าการที่เธอซ้อมคิวโดช่วยเธอเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า ตอนที่ผมบอกเธอว่ามีออร่าความสงบเงียบภายใน เธอหัวเราะและเรียกผมว่าฮิปปี้ ผมอยากเห็นว่าเธอจะสามารถโน้มน้าวคนอื่นให้มีความสงบแบบเธอได้ไหม การฝึกฝน CTUS ต่างๆ มามากมายทำให้เธอได้ทำหน้าที่อย่างเหมาะสม และ hibana ก็ได้รับความเคารพอย่างมากเมื่ออยู่กับเรนโบว์ ผมรู้สึกได้ว่าแรงกระตุ้นของ hibana นั้นมาจากภายใน แต่ก็ยังได้มาจากการแข่งขันกับเจ้าหน้าที่คนอื่นอีกเช่นกัน อย่างน้อยในรายงานก็บอกไว้เช่นนั้น hibana ดูเหมือนมักจะไม่ค่อยมีความอดทนกับผู้ชำนาญการดอกเกบิ แม้ว่าพวกเขาจะใช้เวลาในแลบด้วยกันบ่อยครั้ง ไม่ถูกกันหรอเนี่ย เรื่องนี้ทำให้ผมแปลกใจและยังทำความเข้าใจกับมันไม่ได้ เมื่อผมถาม hibana ก็บอกว่าผมเข้าใจผิด และดอกเกบิก็ดูเหมือนจะไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้สนใจ ผมได้อ่านรายงานและลางสังหรณ์ของผมที่เกิดขึ้นจากการฝึกร่วมกันกับ GIGN ว่าเป็นไปได้ไหมว่า hibana อาจจะอิจฉาความง่ายๆของคุณดอกเกบินะ ซึ่งตรงกับบันทึกเกี่ยวกับน้องสาวของเธอ แต่ผมก็ยังอยากจะสืบเรื่องนี้ต่อ พวกเขาอาจจะไม่ได้ผิดใจอะไรกันหรอก แต่มันอาจจะส่งผลกับปฏิบัติการในอนาคต และเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าถ้าผมยังไม่รู้อะไรคือสิ่งที่สั่นคลอนความเงียบสงบของ hibana การฝึกหน่วยพิเศษของกรมตำรวจจังหวัดไอจิคอร์สต่อสู้การรบระยะประชิดนะคะที่ออสเตรเลีย ลำดับที่1ในการแข่งขันต่อสู้แบบทีมด้วย และเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการของหน่วยพิเศษกรมตำรวจจังหวัดไอจินะคะ ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องจับตัวประกันในเบปปุแล้วก็ในโอบายาชินะแล้วก็เป็นการเรดคาวหมายเหตุเป็นการบันทึกอุปกรณ์เครื่องยิงระเบิดของ hibana บันทึกโดยมีรานะผู้อำนวยการแผนกวิจัย ตอนที่ฉันเข้ามาดูยุทโธปกรณ์ของเรนโบว์สิ่งแรกที่ฉันทำการตรวจสอบคือเครื่องยิงระเบิดเจ้านี่แหละ ฉันนับไม่ถูกเลยว่าเธอใช้อาวุธชิ้นนี้ทำลายโล่กันกระสุนของฉันไม่รู้กี่ครั้ง ฉันพยายามอย่างมากในการหาจุดอ่อนในอาวุธ แต่ฉันก็เดาไม่ออกเลยว่าอาวุธชิ้นนี้มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง แม้จะรู้สึกหงุดหงิด แต่ฉันต้องขอยอมรับเลยว่าผู้ชำนาญการเทอร์ไมต์เนี่ยทำหน้าที่ออกแบบเครื่องยิงระเบิดและการพกพาใหม่ได้ดีอย่างเหลือเชื่อ ความคิดเห็นของคุณเจแทร็กก็บอกแล้วไง มีแลบลิ้นด้วยนะ เครื่องยิงลูกระเบิดที่บรรจุด้วยระเบิดความร้อนขนาดเล็กเนี่ย พวกมันไม่ได้ระเบิดจากการปะทะ แต่จะติดกับสิ่งที่กระทบและใช้งานอีกทีเพื่อสร้างแรงระเบิดเพื่อจะเจาะกำแพงอีกฝั่ง จะช่วยป้องกันไม่ให้เพื่อนร่วมทีมต้องโดนแรงระเบิดด้วย สามารถป้องกันแรงระเบิดได้ ขณะที่ ริต้าและ CD1 เนี่ยสามารถทำลายเพลเลตได้ก่อนที่มันจะระเบิด แต่ดูเหมือนว่ากระจกของฉันจะทำได้ดีไม่พอในเรื่องนี้ ที่สำคัญ ผู้ชำนาญการทรายและผู้ชำนาญการ hibana ควรจะต้องทำหน้าที่ร่วมกันให้บ่อยขึ้นนะจ๊ะ โอเคก็จบไปแล้วกับคุณ hibana เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ฝ่ายป้องกันเลย ก็คือคุณ echo นั่นเองตึดึงตึดึงตึดึงความสามารถของคุณ echo นะคะทุกคนก็เขาจะปล่อยโดรนบินร่อนนะ แล้วก็สามารถสร้างคลื่นเสียงให้ศัตรูเนี่ยงุนงงแล้วก็ออกมึนๆได้นิดนึงนะ แล้วก็ขับไปได้เรื่อยๆนะทุกคนตึ้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูอะเห็นโดรนเราเมื่อไหร่แล้วก็จบนะทุกคน เพราะว่ามันก็สามารถมองเห็นได้เหมือนกัน เพราะทุกครั้งที่เราปล่อยคลื่นเสียงเนี่ย มันจะหายล่องหนแป๊บหนึ่งเนอะปะทุกคน แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปล่อยคลื่นเสียงอะมันจะยังล่องหนอยู่นะ เพราะฉะนั้น ตอนที่เราปล่อยคลื่นเสียงแล้วเราก็ต้องวิ่งหนีจุกไปหน่อยละกัน กันไม่ให้คนเขายิงโดรนของเรานั่นเอง ความยากที่ 3 ความเร็ว 1 แล้วก็เกราะ 3 นะจ๊ะ มาดูที่อุปกรณ์ของคุณ echo คุณ echo จะใช้ปืนลูกซองนะคะซูเปอร์โนวาแล้วก็ปืนกลมือแบบเก็บเสียงในตัว อาวุธรองเลือกเอาเลยจ้ะจะใช้ปืนพกหรือว่าปืนกลสั้นนะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมเป็นระเบิด Impact กับลวดหนาม ซึ่งเมื่อก่อนนะทุกคน มันไม่ใช่ลวดหนามเว้ยมันเป็นโล่ แต่ว่าเขาเอาออกไปแล้วเจ๊ว่าเอาโล่เหมือนเดิมดีกว่าลวดหนามโคตรไร้ค่าเลย อ่ะ มาดูที่การแต่งตัวคุณ echo นะคะ ที่จริงหน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะ skin เริ่มต้น แต่เจลไม่ชอบไง เจลจะใส่ skin ของเจล <laughs> ส่วนเครื่องแบบนะคะทุกคนจะเป็นประมาณนี้ จะสีคล้ายๆของ hibana เลย เป็นสีน้ำเงินเหลืองนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดู skin เจลแล้วกัน เพราะเจลไม่ชอบ skin เบื้องต้น อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าของคุณ echo ก่อน ดูดีเชียว จึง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 นะ ไม่อยากเห็นเลยว่าตอนถอดหน้ากากจะเป็นยังไงอ่ะ กลัวไม่เท่ คืออันนี้ครึ่งตัวนะจ๊ะ skin ที่จี๊ดมาก เห็นไปตั้งแต่จุดเกิดเลยล่ะ โอเค นี่เต็มตัว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติของคุณ echo กันนะ ชื่อเดิมของเขานะคะ ชื่อเจ้าหน้าที่ว่ามาซารุ อินัสึนะคะ ชื่อเล่นก็คือคุณ echo สังกัด SAT นะคะ แล้วก็เกิดที่สุกินามิโตเกียว 31 ตุลา อายุ 36 สูง 1.80 เมตร น้ำหนัก 72 กิโลกรัม มาดูภูมิหลัง ไม่ต้องถามว่าผมทำอะไรกับมือถืออยู่ คุณไม่อยากรู้มันหรอก อีว่าจะเล่นเกมใช่ไหม คุณ echo เติบโตมาในเขตซุนิงามิ ขอบขอบของโตเกียว มีความหลงใหลในหุ่นยนต์ตั้งแต่เด็ก เขาออกแบบและโปรแกรมโดรนบนพื้นและบนฟ้า และชนะการแข่งขันหลายรายการ หลังจากได้เรียนด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวแล้วเนี่ย echo ได้รับการสนับสนุนให้เข้าร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ที่เขาทำงานแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนในห้องแลบพัฒนาและวิจัย เขาผ่านการฝึกฝนด้านต่อต้านการก่อการร้าย และการเก็บข่าวกรอง จะพูด hibana เฉย echo ได้เริ่มออกแบบเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กับสำนักงาน เขาผ่านการฝึกฝนร่วมหลังจากเหตุการณ์จับตัวประกันในนาโกย่าและกระตุ้นให้ echo เนี่ยย้ายไปทำงานที่สำที่ตำโออะไรเนี่ย ที่สำนักงานตำรวจประจำจังหวัดไอจิในแผนกพิเศษ ที่ที่เขาสามารถใช้เวลาสร้างสิ่งที่สร้างสรรค์และแปลกตาได้ ก่อนที่เขาจะกลับมาในโตเกียวและถูกจับตามองในเรนโบว์ในทักษะด้านเก็บข่าวกรอง เช่นเดียวกับความไวและความคาดเดาไม่ได้ในกลยุทธ์ของเขา รายงานทางจิตวิทยา การที่บอกว่าฝ่ายผู้ชำนาญการ echo มีสิ่งที่พิเศษน้อยกว่าคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่น้อยไปกว่าความจริงมาก ก่อนที่เราจะได้ฝึกฝนร่วมกัน ผมได้พบกับสมาชิกทุกคนในเรนโบว์มาแล้ว บางคนก็มากกว่าครั้งเดียวด้วยซ้ำ หลังจากที่บทสนทนาเริ่มต้นได้ที่ echo บอกผมว่าเขาพยายามหลบหน้าผมมาตลอด ผมรู้ทันทีว่าเราจะเข้ากันได้อย่างดี หลาย ๆ ครั้งผมจะไม่อ่านไฟล์ข้อมูลมาก่อน เพื่อให้พวกเขาเป็นคนบอกผมเองว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหน ในกรณีนี้มันสำคัญอย่างมากที่ผมจะรู้สิ่งที่คนอื่นคิด เพราะว่า echo เตรียมตัวมาเจอผมแล้ว ผมได้รู้ว่าเขากับครอบครัวไม่ได้สนิทกันนัก เอาเลื่อนหาย เขาพูดตลกๆว่าเครื่องคิดเลขยังมีอารมณ์มากกว่าพ่อแม่ของเขาเลย การที่เติบโตมาแบบนี้ทำให้เขาไม่อยากทำงานเป็นกลุ่ม เพราะความเป็นมิตร และการช่วยเหลือกันไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคยนัก ผมหวังว่าช่วงเวลาที่อยู่กับเรนโบว์จะช่วยเขาได้นะ แต่ความต้องการที่จะศึกษาเรื่อง AI กับเพื่อนๆ เจ้าที่ของเขาด้วยการเข้าไปวุ่นวายนั้น คือสิ่งที่อาจจะต้องรีบจัดการให้เรียบร้อย กลยุทธ์ของ echo ถูกอธิบายว่ามีเล่ห์เหลี่ยมและคาดเดาไม่ได้ มันจะเป็นกลยุทธ์สำหรับทีมที่แข็งแกร่ง แต่ต้องมีการสื่อสารที่ดี ผมอยากจะกระตุ้นให้คนในทีมช่วยกันคิดว่าจะใช้ความสามารถของ echo ให้เต็มความสามารถได้อย่างไร เจ้าหน้าที่บางคนคิดว่าจะต้องเกิดเรื่องกับเขาก่อนที่จะได้เริ่มแน่นอน ซึ่งผลลัพธ์ก็คงเดาได้ไม่ยาก ผู้ชำนาญการ hibana และด็อกกี้บีทำงานกับ echo ในแผนก R&D อยู่บ่อยๆ ที่จริงผมสังเกตได้ว่าเขาเริ่มพัฒนาความไว้ใจกับผู้ชำนาญการคาวาร่าแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะชอบความจริงใจของคาวาร่านะ เพราะเขามักจะมีความคิดว่าคนที่ถูกรุกรานจะไม่เข้าใจมุกตลก echo เป็นคนโมโหง่าย เขาไม่ค่อยมีสิ่งอื่นที่ชอบ และลงท้ายด้วยการคิดแต่เรื่องพัฒนาปฏิบัติการหน้าที่ของเขาให้ดีขึ้น เป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกคนต้องมีสิ่งบันเทิงใจ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องเจอกับความเครียดระดับสูงๆ มันไม่ใช่จุดอ่อนอะไรที่จะพักผ่อนโง่ๆบ้าง แม้ว่าเขาจะถูกทำให้เชื่อว่าการที่ไม่ค่อยคิดอะไรเป็นสิ่งที่บอกถึงการไม่มีความรู้ก็เถอะ การฝึกที่มหาวิทยาลัยโตเกียวนะคะ ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ แล้วก็มีเรียนปริญญาโทด้วยเกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็มีโรงเรียนตำรวจนครบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำแหน่งกองวางแผนความปลอดภัย แล้วก็ฝึกฝนร่วมกับตำรวจประจำจังหวัดโอจิและตำรวจนครบาล การฝึกฝนร่วมกับ SAT นะคะ ในชิมานั่นเอง ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้อง แบล็กแจ็ค ตัวประกันในนาโกย่า แล้วก็เรดคลาวนะ โอ้ คล้ายๆกับ hibana เลย หมายเหตุเป็นการบันทึกอุปกรณ์โดรนร่อน บันทึกโดย echo เองนะจ๊ะ หัวหน้าทีมประเมินผู้ชำนาญการ echo และผู้ชำนาญการพอล เพราะเขาไม่ยอมให้ฉันทำคนเดียว พูดแค่ส่งสัญญาณชีพจรและเขาจะตามคุณไม่หยุด และอธิบายเรื่องที่คลั่งไคล้อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยได้ไหม <laughs> ความคิดเห็น คนหนุ่มแบบผมอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นไม่ได้หรือไงอ่ะ ความคิดเห็นของ echo บอกว่าถ้าคนหนุ่มอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอาจจะลองเป็นคนแก่ก็ได้นะ แรงนะเนี่ย อย่าลืมลดความเห็นพวกนี้ก่อนจะส่งไฟล์ให้เฮนรี่ด้วยนะพ่อหนุ่ม เอ้ยพ่อคุณตำรวจทั้งสอง ความคิดเห็นที่คนบอกว่าไม่ทันแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลอะไรไปหรอก ผมพร้อมทำงานจนดึกในห้องแลบที่ทันสมัยขนาดนี้ แต่ทันทีที่เห็นว่าโรงอาหารมีคัตสึด้งให้กิน ผมคิดว่ามิราคงไม่อยากให้ผมกลับบ้านแล้วล่ะ การประเมินโยไกเป็นไปด้วยดี ผลโยไกก็โดรน echo นั่นแหละ ผลการประเมินแน่มาแล้ว ผมอยากจะทดสอบบางอย่างเพิ่มอีกในเรื่องตัวแปลงสัญญาณความถี่ของไฟฟ้าอะคูสติก ผมขอเวลาในแลบของพอลตอนที่เขาไม่อยู่ได้ไหม พอลก็บอกว่า นึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก <laughs> สรุปคือพอลอยากเป็นเพื่อนกับ echo ใช่ไหมแต่แบบ echo อาจจะแบบไม่เอาอะไม่เอาอะไรเงี้ย echo อายุ36อะทุกคนแล้วพอลอายุเท่าไหร่วะ32ทำไมพอลมาดูหน้าแก่กว่าวะ หรือเพราะว่า มันเห็นเต็มหน้าแต่ echo มันแบบว่า เห็นแค่ครึ่งหน้า โอเคสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จบไปเท่านี้สำหรับครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับ หน่วยใหม่นะคะ ก็คือหน่วยของคุณแจ็คเกิลแล้วก็คุณมิราสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันยอง